สวัสดีครับ นะครับวันนี้ก็เราจะมาดูกันนะครับว่า ในการเขียนท่อบิด นะครับเขียนยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เลือกที่ Sketch แล้วก็ Circle นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ไปเลือกระนาบนะครับที่เราต้องการเขียน ครับ จากนั้นครับสร้างวงกลมขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็กำหนดนะครับขนาดของ ท่อบิดนะครับว่ามี diameter เท่าไหร่นะครับในที่นี้จะเป็น สิบสองจุดเจ็ด นะครับ จากนั้นครับ เราก็มาแบ่งส่วนนะครับถ้าเราทำแบบสาม ลูป สาม ลูปนะครับก็เอาสามร้อยหกสิบหารสาม นะครับเราก็จะได้ลูปละ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับในที่นี้ผมแบ่งลูปให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ให้อยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้น เส้น ตัวแบ่งนะครับจะทำกับแนวนอนนะครับ ที่ สามสิบ องศาครับ นะครับพอสามสิบองศาปุ๊บมุมที่เหลือก็จะได้ ถ้า วัดเทียบกับเส้นแนวตั้งนะครับก็คือหกสิบองศา นะครับแต่ถ้าวัด ไปเป็นสมมาตรนะครับก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบองศาพอดีนะครับ ทีนี้ตรงนี้ผมกำหนดให้ระยะกดนะครับอยู่ที่ หนึ่งมิลนะครับเพราะฉะนั้น diameter ก็จะเป็นสองมิล นะครับจากนั้นนะครับเลือกเขียนวงกลมนะครับ ขึ้นมาก่อนนะครับให้สัมผัสกับ ปลายของวงกลมใหญ่นะครับที่มีขนาด สิบสองจุดเจ็ด นะครับ จากนั้นเลือก ความสัมพันธ์นะครับเป็นแบบ tangent นะครับ ให้ วงกลมวงเล็กและก็วงกลมวงใหญ่มีการ สัมผัสกันนะครับจากนั้น เราเลือก การ trim นะครับเพื่อลบเส้นแต่ละเส้น นะครับ อ่าครับเดี๋ยวผมไล่ลบนะครับตรงนี้เลือก เครื่องมือ trim นะครับ จากนั้นไล่ trim นะครับ เลือกเส้นที่เราต้องการเอาไว้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า เดี๋ยวผมลากเส้นตั้งนิดนึงนะครับ เพราะผมต้องการให้มัน ตรงนี้ผมจะทำเป็นสมมาตรนะครับ อ่าเป็น mirror นะครับถ้าใครเคยเขียนแบบ นะครับตรงนี้จะเป็น mirror นะครับจากนั้นกด trim ครับ เราก็จะได้ส่วนของเส้นโค้งประมาณนี้นะครับ เป็นท่อที่มี diameter สิบสองจุดเจ็ด นะครับมีระยะกดอยู่ที่หนึ่งมิลลิเมตร นะครับ จะเห็นส่วนของเส้นโค้งมาแล้ว นะครับตอนนี้ผมจะเริ่มทำการ mirror นะครับเพื่อให้เกิด นะครับ ส่วนของเส้นโค้งให้ครบหนึ่งลูปก่อน นะครับ สร้างเส้นมาก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นจะเห็นสร้างเส้นนะครับ ตรงนี้ผมลองเช็คดูอีกทีว่า เราได้ทำตัว construction เส้นหรือเปล่าครับ การ construction ก็คือการเขียนเส้นล่างนะครับ จากนั้นนะครับ มาเลือก ตรง mirror นะครับ เลือกเส้นที่ต้องการ mirror ปุ๊บเห็นไหมครับ เราด้วยส่วนของเส้นโค้ง จำนวนหนึ่งลูปละจากนั้นก็ กำหนดนะครับว่ามีสามลูปนะครับในสามร้อยหกสิบองศา นะครับเลือกเส้นที่ต้องการ นะครับทำตัว circle pattern นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้ หน้าโปรไฟล์ของลูปแล้ว นะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำการสร้างความหนา นะครับให้กับ ตัว โปรไฟล์ของผมนะครับ นะครับตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะดำเนินการเลือก นะครับทีละเส้น นะครับเพื่อทำให้เกิดการ สร้างความหนานะครับของโปรไฟล์ นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับเราจะเลือกยังไงนะครับ อ่าไหมครับ อันนี้คือ นะครับคำสั่ง offset นะครับเพื่อทำการ สร้างเส้นนะครับสร้างเส้นที่ลักษณะเหมือนกันกับเส้น ต้นฉบับ นะครับแต่มีระยะ ออกมานะครับจาก จากเส้นที่เป็นเส้น นะครับเส้น original นะครับอ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้ ความหนาขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับสำหรับเส้นไหนที่เราเลือกเกิน นะครับเลือกเกินก็ทำการลบได้เลยนะฮะ เป็นไงฮะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ในโปรแกรม ansys spaceclaim นะครับ ก็ทำก็จะทำการสร้าง Surface ขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับจะเป็นในส่วนของการ อลองมาลบนะครับส่วนที่เราไม่ต้องการออก นะครับจากนั้นก็ทำการเพิ่มความหนานะครับก็คือการเพิ่มโวลุ่มของที่ตัวหน้าตัดนี้นะครับโดยการเพิ่มแบบทวิตไป นะครับทวิตตามระยะพิษนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะใช้คำสั่ง pull นะครับ pull เพื่อทำการเพิ่มความหนาขึ้นไปนะครับ นะครับจากนั้นก็กำหนดระยะพิษ และก็ความยาวนะครับ ก็จะทำให้ได้ หน้าของชิ้นงานที่เป็นไปตามความต้องการของเรานะครับ จากนั้นครับอ่าครับเราก็เลือกคำสั่งพูจากนั้นนะครับจะเป็นพูแบบ revolve นะครับครับ revolve นะครับ ตรง revolve นี่นะครับก็จะมี option นะครับ option ให้เลือกแบบ revolve แบบบิดไปข้างหน้านะครับ ให้ผู้เขียนนะครับเลือกระยะ pitch ก่อนนะครับในที่นี้ผมจะลองเลือกระยะ pitch นะครับ เป็น สามสิบมิลลิเมตรดูนะครับนะครับ จากนั้นเลือกความยาวครับ เลือกความยาวในที่นี้นะครับ เลือกเท่าไหร่ก็ได้นะครับ จะเลือกตามที่ผมเลือกไว้ก็ได้นะครับอ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็ได้แบบท่อบิดเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ